แต่มันจะเป็นเกมวิ่งหนีตำรวจเนี้ย
เอาไปรู้
ว้า
ย่าง
ว ไอ้ตำรวจมา
เธอ โบเป้ ย่างโบเอามาย่างไงไปกินย่าง
ตำรวจว่า ผมจะเอาผม ผมจะเอา
ของเคย แบบเขาที่เขาส่งมา อันนี้บอกวิธีย่าง
อืม
ใส่งาด้วยปะ ใส่งาปะ ไม่รู้
เอา โอ้ แต่ เอาเรา ไว้ เป็นแค่เป็นลม ดำแล้ว
เออใช่อันเนี้ยที่
อย่าตกแล้ว
เนี่ยใส่งา ดูเป็นพี่ทัชชี่ ไปกัน น่ารักจริง พี่ทัชชี่ปากแหวง
ต้องเร็วต้องเร็ว ต้องเร็วต้องเร็ว
ผิดจะเสียหลายรอบแล้วเนี่ย
ไปไป ว้าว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  แล้วก็ไม่รู้หรอกกุ้มที่ไหนแต่ว่าว้าว ไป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  กับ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 เปิดกล้อง
อยากดู BTS อ่ะ ยังไงจ้า
กับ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 
BTS อยู่ไหน นี่เฟกอะไร เฟกเราจะดูเฟกอะไรเนี่ยบัว
Fake Love อ้าวเพื่อนดูแอป FMV เหรอ
อืมใช่ MV
Fake love,
เอาโคนร้องก็ไม่ร้องตาม
fake love, fake love,
จิน
fake
อัน
เฮ้ย
love,
นี้โอ้โห 1,000 ล้าน
จัง
fake love, fake love, fake love, fake love,
ครั้ง ก็ร้องก็มา
fake love, fake love, fake love,
เอาโคนเลยพี่อย่ามาร้องตาม
fake love, fake love, fake love,
โคตรโคตร
fake love, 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 fake love,
ในเพลงนี้ใครร้องคนแรกโบวีร้องคนแรกจองกุ๊กลองมาแล้วก็จินแล้วก็ RM แล้วก็ใครอะ โคล็อกเนาะบัว
อะไรจีมินก่อนจีน
fake love, fake love,
ฮะโบ อ๋อโบโบวี จองกุ๊กจีมิน
วีจองกุ๊ก มีนจีนแล้วก็RM
แล้วก็ไอโรบอก
เจโฮป
โรไอโรบอกไอโคเขาชื่อโคบอกใช่ไหม
แล้วก็ชูก้า เขาชื่อเจโฮป
เจโฮปแล้วก็ชูก้า
มวยโตแล้ว
เรามีโกอะบัว
มีกูร้องคนสุดท้ายจบไหม มีกลุ่มไม่มีตัวตน เขาไม่สวยไงเขาจะไม่มีตัวตน
ก็เลยไม่มีตัวพี่บู
อะไรเองนั่นแหละไม่มีตัวตนในอย่างเป็นแบบว่า
โบโบ
อย่างกับเองหล่อตายอ่ะ
ไม่มีตัวตนตัว
ตัวเองอ่ะไม่มีตัวตนไปเถอะอยู่ดีๆก็มาว่าเราหมายถึงมิกุ
โบ พอแล้วโบ โบไปโบทำไมหน้าวีเป็นอย่างนั้น โบ
โสดแต่ไม่มีตัวตน เมื่อกี้เองว่าอะไรบ้างอะ
บูเกาแผลเมื่อกี้ดิบูที่บูเกาเมื่อกี้
โอ้ย
เกาดิ
เอ้ยเราชอบกดแบบนี้
บูเกาดิ
ไปกันละ
เออเกา
กันแล้ว
จินลองแล้ว
กันแล้ว
โอ้ย
กันแล้ว
บูโอ้ยบูแก่อะ
กันแล้ว
โอ้ยเจ็บมากเลย
จะเนี่ย
เนี่ย
อะไรกันบอก อะไรกันบอกอะ อะไรกันบอกกัน
บูแก่ทำไมอะบู
เราขอโทษ
ดูเสียงจีมิน
ว่าทำไมได้เป็นอย่างเงี้ย ก็หล่อ
ไม่เลย
ไอคนที่นั่งเมื่อกี้ก็คือชูก้า
อย่างกับ
ไม่
ใช่ไหมบัว
ตัวเองหล่อตาย
ยัง
เนี่ยบูที่
เขาหลอกตัวเองแล้วคุณ
บูชูก้านั่งอยู่ใช่บัวเรารู้
ไม่ใช่
แล้วอย่างกับเองสวยตาย
เราไม่เคยชมเลยว่าตัวเองสวยตัวเองอะไปว่าคนที่เขาหล่อเองทำไปว่า BTS เขาหล่อเป็นระดับโลกแล้วไม่เคยชมเลยว่าตัวเองสวย
เนี่ยบูชูก้านั่งอยู่ เราจำได้ชูก้านั่งอยู่อะ
แล้วเราพูดตอนไหน
ตัวเองหล่อตาย
บู
ว่าแล้วเราพูดตอนไหนว่าเราหล่อ
เล่นไปว่าเขาทำไมว่าเขาไม่หล่อ เองเอาว่าหลายรอบนะ
บูชูก้านั่งอยู่บูแล้วก็มีไฟลุกขึ้นมาบู
ยังจะพูดอีก
บูไม่ฟังเลยบูแล้วบูไม่ฟังเราเลยอะ
ยังจะพูด เขียน มึนเขา เราขอโทษพี่เบล
ชูก้านั่งอยู่ไอ้บูชูก้านั่งแล้วก็มีไฟลุกขึ้นมาเราบอกบูนะ
เราไม่เห็นอ่ะ
ชูก้าที่เป็นว่าใครนะที่เห็นเราเห็นมันเป็นชูก้าแล้วก็มีไฟลุกขึ้นมา
อยู่ก็ไปไปกันแล้วไปกันแล้ว I am sorry ไปกันแล้วไปกันแล้ว อูวีคือแบบ
นี่ใครบัว
ดีมึง
จีมินน่ะ
เร็ว
ทีม
จีมินเหรอเนี่ยชูก้า
เร็ว
เออ
เร็วนี่
เออเออ
อันนี้คือยุคปัจจุบัน
เออทำไมจีมินยังนอนอยู่เลยบัว
ยุคปัจจุบัน
แล้วว่าไม่ใช่จีมินอ่ะ
ยุคกลาง สมัยก่อน
มันก็ได้อันนี้ชูก้าไหมบัวบอกไง
มันไม่เชื่อ
เอ้ามึงไม่
พี่เบลไม่เชื่อเองว่ามันเป็นจีมินอ่ะ
โอเคแล้วทำไมจีมินมีสองอันเลยอ่ะ
เอ้าก็จีมินเขามีสองอันอ่ะ
เออ
โอ้
พี่เบล
แล้วจีนอ่ะ
พี่เบล อันนี้คือยุคปัจจุบันยุคกลางยุคสมัยก่อน
เปิดเสียงมาเนี่ยจีนร้อง
อะไรจีมินไออะไรจีนพูดผิดพูดผิดจีนเราพูดผิดขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้ จีมินร้องแล้วก็จิน
จีนจีนร้อง
อันเนี้ยรู้ไหมใคร
อันนี้อะไรดูไหม
จินร้องไห้
จีน
จินกับจองกุ๊ก
อันนี้จีมินกับวีจีมินกับวี
อ่ะเออถูกแล้วแต่ว่าไอ้พอสุดท้ายกูที่มันจินอ่ะทำอย่างนี้อะไรอ่ะ
ใช่อันนั้นคือจองกุ๊กกับจิน
แล้วก็เราจองกุ๊กก็หล่นลงไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วจิมินแล้ว
ไม่ใช่จองกุ๊กไม่ได้ร้อง
บูเนี่ยบู เราไอ้มันแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ยบูจินก็ทำอย่างเงี้ยบู
ขอโทษพี่เบลขอโทษ นะ เขาไม่ได้หล่นลงไปข้างล่าง
เฮ้ยบัวอัน
มันเป็นท่าเต้น
บัวทำไมถึงไม่ทำมันแต่เราเห็นตรงที่เขาเต้นให้คนอื่นเขาดูเขาทำอย่างนี้ด้วยบูจินอะ ทำให้
เอาก็เขาทำให้อาร์มี่ของเขาอะ
เขาก็ทำให้อาร์มี่ของเขาอะ
เมื่อกี้ด้วย
เอาแล้วจะมาพูดตามทำไม
เอา
เอา
บัว
คืออะไร
จะมาพูดก่อนแล้วก็มาพูดตาม
มานี่ บัวแย่งเราตลอดเลย
อะไรเราจะอุตส่าห์จะกดข้ามโฆษณา
เพลงอะไรบัว
จะดูเพลงเลยเนี่ย
เพลงอะไร
เราฟังไง ไปไอศครีมไอศครีมไอศครีมชิเล่ไอศครีมไอศครีม
เอ้า
พี่ไปดูของเอ้ย
เราไม่ เราอยากดู BTS
ดูทวายดิอย่างเงี้ย โหพี่แบงไม่ชอบทวายหรอทวายเพลงน่ารัก
ก็รู้ไงแต่เราถ้า BTS กว่าเราโรคจิตไงเรา
เราก็ชอบ BTS ที่สุดตอนนี้เราเป็นอาร์มี่ตัวจริง รู้ของ
อาม่าอาม่า
รู้แบบ
รู้ของเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อามี่เป็นอาม่า
บัว ตอบกล้วยบัว
แล้ว
บัว
อะไรแต่ก็แล้วจะ จีมินคิดลึก
ดู
อันนี้อามีน้องก่อนนะบัวน้องไอ
I am อันนี้เพลง Idol
โอ้
เพลงนี้
โอ้ยังไว น้องเผลอสะดุดตรงนี้
อันนี้ชูก้าบัว
ชูก้า
เลบ๊อบนี่หว่า เลบ๊อบหรือชูก้าบัว
ล่างใหม่ล่างใหม่
ชูก้าเนี่ยเมื่อกี้
นั่นมันล่าง
บัวเมื่อกี้ชูก้าหรือเลบ๊อบ
ปลอมตะหาก ล่ะ
โอ้ยวีร้อง
ชูก้า
โอ้ย
เฮ้ยมีคำว่าจีมินด้วย
ที่มีชื่อ
นี่ ดูดิ
กระโดดได้ ไม่ใช่แค่คนเดียวกรีดกันลั่นเลย
พักจีมิน
จอกู จอกูไปไหนแล้วอะ
เป็นอะไร
ตัวจริง
แล้วก็จะกลายเป็นวี
ทำไมวีทำงานอย่างเงี้ยบัว
เอาเองอะ